สิกขาบทที่หนึ่ง ภิกษุพูดปดต้องปาจิตตีนะ ที่ตัว พูดปดแบบที่ตัวเนาะ ที่ตัวพูดปด พูดไม่จริง แล้วพูดปดปาจิตตีกินหัวเป็นโทษ เช่น มีภิกษุกอไปนั่งอยู่ร่มไม้แห่งหนึ่งข้างมรรคทาง มีจนทั้งหลายจูง ฝูงงัวฝูงควายขับต้อนมา เห็นแล้วก็ผ่านไปแล้ว พระนั่นก็เลยเตรียมของย้ายจากร่มที่นั่นไปอยู่ที่อื่น เมื่อไปอยู่ที่อื่นแล้วเจ้าของควายตามมา ถามพระ เห็นขโมย เอาควายไปนี่ไหม อาตมามานั่งอยู่ห่มไม้ร่มไม้นี่ไม่เห็นไม่มีนะโยม ไม่เห็นมี อันนี้ก็พ้นโทษได้นะอ่ะ ไม่ใช่โกหกเนาะ เพราะเขียนที่แล้วนะ ย้ายไปร่มไม้อื่นแล้ว นี่แหละให้เข้าใจ แต่ว่าแต่เห็นเห็นไม่ใช่แต่เขาค้อนตีหัวโลก เนาะ เออ เราก็พูดแค่นั้นแหละ เพียงว่าเอาตนให้พ้นจากโทษภัยเท่านั้น เราย้ายไปร่มใหม่แล้ว มันก็ไม่เห็นจริงๆนั่นแหละ ไม่รู้ไม่เห็นจริงๆร่มใหม่นั่น แต่ว่าไม่เห็นก็ใช่ เพราะไปอยู่ที่อื่นไม่เห็นเนาะ นั่นแหละข้อสำคัญ ให้รู้ตนอย่างนี้อย่างโง่โง่เป็นโทษมาแล้ว อ่าต่อแต่นั้นไปก่อนแล้วแต่จะใส่ปัญญาวิจัยให้เหตุผล ถูกผิดดีชั่วเดี๋ยวเขาจะมีปัญญา อะไรข้อที่สอง ภิกษุ พูดส่อเสียดภิกษุอื่น นั่นแหละยุยงส่งเสริม ให้แตกร้าวสามัคคีจากกันเช่นพูดว่า อาตมากิน สันเจ นะสันเจมังสวิรัติ ถูกต้องดี ไม่ผิด พระกลุ่มใหญ่ ทั้งนี้กลายธรรมยุตสันเนื้อปาน เป็นยักษ์เป็นโขเป็นมารหมดนี่ไม่ถูก อันนี้แหละเรียกพูดเท็จพูดส่อเสียด ยุยงให้คนแตกแล้วสามัคคีจากกัน อันนี้ก็เป็นโทษ เป็นโทษหนัก ใส่ไม่ได้ อันนี้จำไว้ สำคัญว่าตนเองพูดถูกกินถูก ใส่ถูกนุ่งถูก ผู้รู้ทั้งหลายเขาก็รู้หมดแล้ว อันนี้ข้อสำคัญเลยพูดยุแย่ ให้คนแตกร้าวสามัคคีจากกัน ครั้งพุทธกาลก็พระเทวทัต โกกาลิโกกาลิกะภิกษุสี่องค์ พูดยุแย่ เสียดสีพระสารีบุตรโมคคัลลาต่อหน้าพระเจ้า ว่าประพฤติปฏิบัติไม่สมควรแก่ฐานะ ที่เป็นอริยสาวกผู้เลิศ ด้วยปัญญาและฤทธิ์ ไม่ควรทำอย่างนั้นน่าเกลียด พระเจ้าห้ามอย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งสอดเสียดเป็นโทษหนักนักไม่นึกไม่ว่า พระเจ้าห้ามทั้งสามครั้งครั้งที่สี่ลุกบายพ่ายสีไปเลย ตะโกนเสียงไปด้วยความเกลียดแค้นแน่นใจ พอไปวิดแล้ว พระนนทูลถามพระเจ้าว่าข้าแต่องค์เจ้าผู้ประเสริฐ โกกาลิกะภิกษุสี่องค์นี้ พูดส่อเสียด เสียดสี พระอริยบุคคลไม่มีโทษว่ามีโทษ จะได้รับผลเป็นอย่างไร ดูก่อนอานนท์ ตายเมื่อไหร่ กรรมกับกิเลสนั้นพาไปไหมในมหาปทุมนรกแสนพันปี ก็ไม่วันพ้นได้ เพราะโทษเก่า ยุแย่ส่อเสียด ให้คนแตกร้าวจากกัน นี่ สมัยนี้ก็เหมือนกันทั้งนิกายธรรมยุต พระกลุ่มใหญ่ทั่วเมืองไทยนะ ก็ประพฤติปฏิบัติดีชอบหมด ได้สำเร็จอาหารแล้วก็มี ถ้าพูดส่อเสียดยุแย่อย่างนั้นหนักกรรมนี่หนัก นั่นแหละไม่มีใครปรับโทษให้หรอกแต่ตัวเองปรับโทษตัวเอง โทษกรรมนั้นวาจีวิบัติ คอยตามสังหารเสมอ เมื่อตายขาดสิ้นลมเมื่อไรกรรมกับกิเลสนั้น จะพาไปไหม้ในมหาปทุมนรก แสนพันปีไม่วันพ้นได้ นี่แหละเพราะโทษยุแย่ต่อเสียด ให้คนแตกร้าวจากกัน ทางพระกลุ่มใหญ่ ครูบาอาจารย์ทางนิกายธรรมยุต แม้ประพฤติดีประพฤติชอบมีอยู่นะ ทางนิกายธรรมยุตนี่ข้อสำคัญฉะนั้น เราเห็นแล้วได้ยินแล้ว ก็ จงอย่ายึดมาเป็นลมของสติและอย่าได้พูดตาม ยุแย่ส่อเสียดตามเป็นโทษ สุทธิอสถิปัจจตังนานโยนันยังวิโสทะเย บริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตนคนอื่นยังคนอื่น ให้หมดจดและเศร้าหมองหาได้ไหม เป็นของเฉพาะตนทั้งนั้นให้รู้ตนเนี่ย ชำระตนผ่องใสดีเลิศประเสริฐแท้ นี่มันจึงใส่ได้เป็นพระที่สมบูรณ์แบบในศีลของตน ศีลสมาธิปัญญา มันจึงบริสุทธิ์ผ่องใสมันจึงเป็นเครื่องกลั่นกรองกิเลสได้ ข้อที่สามภิกษุ ด่าภิกษุ กอภิกษุขอก็ดีด่าสงฆ์ก็ดี ด้วยความแข็งแข็งแน่นใจ ปรับโทษปากิตีนะไม่ใช่พระจะทำอย่างนั้น ถึงเครียดแค้นแน่นใจอย่างไรก็ อดไว้ก่อน ไม่ดี สะธรรมกรรมบทที่สี่ ภิกษุ ด่าภิกษุก็ ต้องปากิตีบทที่ห้า ด่าภิกษุก็เงียบมือขึ้นดุดให้ประหารไปหัวโลนวะเออ ปากิตีกินหัว สองสิบทนั้นเข้าอีก อันนี้เป็นข้อสำคัญ นั่นแหละ ใส่ไม่ได้ ฉะนั้นเราจงให้มันรู้ในศีลของตน ในเพศของตนให้ผ่องใส ข้อที่สี่ภิกษุ สอนธรรมแก่อนุปสัมบัน ใกล้แล้วอนุปสัมบันเน้น ให้ว่าพร้อมกันนะ โยจักขุมาโมหะมาลปะกะโทโยสัมกุมารนำกันเลย เหมือนกันคนสาบาน มันก็ใส่ไม่ได้ นั่นแหละก็เลยกิริยามัญญาตไม่ดี ไม่สงบ คนหนึ่งนิสัยจะคออ่อนโยนสงบสงัดดี คนหนึ่งนิสัยจะคอหยาบ มันก็เข้ากันไม่ได้ผลสุดท้ายก็ไขว้เขว ไม่ดี อันนี้ข้อสำคัญ ข้อที่ห้า ภิกษุ นอนในห้องเดียวกันกับอนุปสัมบัตินะกุฏิเดียวกัน เนน อ่าถึงสามคืนเท่านั้น ถ้าเกินสามคืนขึ้นไปนั้น ปปะอาบัติปากิติ นี่แหละจำไว้ อย่าพึ่งกระทำ อย่าพึ่งล่วงเกิน อย่าพึ่งประมาทเป็นโทษไม่ดีศีลไม่บริสุทธิ์ พระบางคณะบางวัดบางอาวาส ไปเห็นแล้วก็ นอนห้องเดียวกันกับอนุปสัมบันตั้งแต่วันบวช สิบปีก็อยู่อย่างนั้น นั่นแหละไม่การไม่มีการงดเว้น แต่พูดว่าดี พูดว่าตัวดีเท่านั้น แต่แล้วในพระวินัยนี่พระองค์เจ้าห้าม ไม่ให้ร่วม ถึงสามคืนเกินสามคืนไปนั้น นั่นแหละนานเข้าเป็นอย่างไร เพราะมันมีโทษมีโทษหลายอย่าง ถ้าพระยังมี <coughs> ความกสันในกามอยู่ นะกิเลส ครอบงำใจสมองอยู่ ยินดีในกาม นักเข้าไฟแข็งไฟแข็งนะ เห็นตูดของเนนขาว สำคัญว่าเป็นหี เพ่งเสพกามเลย ได้สำเร็จประโยชน์ เป็นปราชิกนะนี่มันมีแล้ว ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ห้าม บัญญัติไว้มันมีแล้วครั้งพุทธกาลนั้น นี่แหละพระเสพ ทวารหนักกับเจ้าสัมปเดนอนุปสัมบันนั้น นั่นแหละสำเร็จประโยชน์เมื่อไรปรับโทษปราชิกทั้งนั้น ฉะนั้นจึงไม่ให้นอนร่วมกันถึงสามคืน ถึงสามคืนแล้วหยุดเลิกละต่างคนต่างไป มันจึงจะพ้นโทษ นี่ข้อสำคัญ นั่นแหละ ข้อที่หก ภิกษุนอนในห้องเดียวกับผู้หญิง แม่คืนแล้ว ต้องบัตรปากิตีนะปรับโทษปากิตี นักเข้าไม่ใช่เท่านั้นนะสองแม่ลูกออกบวชในครั้งพุทธกาลโน้น แม่ก็หนุ่มลูกก็หนุ่มบวชแล้วไม่พลัดพรากจากกัน ไปไหนอยู่ด้วยกัน อยู่กุฏิเดียวกัน นั่นแหละ นักเข้าก็ แม่ก็หนุ่มลูกก็หนุ่ม ราคะความกำหนัดเกิดขึ้น มันเผาผลาญเราร้อนราโคคือราคะนี่กามราคะมันเผาเราร้อน มืด ลูกเห็นแม่ว่าคนอื่น แม่เห็นแม่แม่เห็นลูกว่าคนอื่นผลสุดท้ายก็เสพกามซึ่งกันและกันเสีย นั่นแหละ สงฆ์ทราบเรียกประชุมสงฆ์ กราบทูลพระเจ้า เรียกประชุมก็เลยทำจริง นั้นพระเจ้าเลยปรับอเปหิลาเพศไปครองฆราวาส เหมือนกันกับสุนัข ไม่ใช่คน นั่นแหละฉะนั้นมันมีเรียกอย่างนั้น ดังนั้นพระองค์เจ้าจึงห้ามไม่ให้เรานอน แม่ก็ห้าม มาไม่อนุญาต ย่าก็ห้าม แม่ตาก็ห้าม พี่สาวน้องสาว ก็ห้าม ไม่อนุญาตให้ทางนั้นขึ้นว่ามาตุคาม มันเป็นเหตุให้ เกิดกิเลส ราคะควบกำหนัดในกามทั้งหลายนั้น กามโมกามะ พหุทุกโขมีความทุกข์มาก ผู้ปัญญาสามีความขับแค้นอันตันใจมาก นั่นแหละกามะกามโม เปรียบเป็นก้อนกระดูก ที่สัตว์ทั้งหลายแห้งกินแล้วหมาน่ะมันแห้งกระดูก มันก็ได้กินแต่น้ำลาย พหุทุกโขมีทุกข์มากผู้ปัญญาสามีความขับแค้นอันตันใจมาก ผลสุขน้อยทุกข์มาก กามะกามโมกามทั้งหลาย เปรียบเหมือนสัตว์ตัวใดคาบก้อนเนื้อได้แล้วเอิญก็ญาติกินนะกัดกันหูขาดดังขาดเห็นไหมสุนัข นั่นแหละ หีตัวแม่เนี่ยเปรียบเหมือนก้อนเนื้อ ตัวใดคาบคือมันเสพคามอยู่แล้วตัวอื่นก็กัดกันเลย นี่เป็นเป็นอย่างนั้นหูขาดดังขาด <laughs> นั่นแหละเออ อันนี้มันเป็นทุกข์อย่างนั้นกามะกามโมกามทั้งหลาย เปรียบเหมือนคบหญ้า ที่ถูกไฟไหม้แล้ว เราถือไว้เหนือลม มันก็ลวกลนเราให้เราร้อนเป็นทุกข์แทบประดาจะตาย กามทั้งหลายฉะนั้นกามะกามโมเปรียบเหมือนหลุมฐานเพลิง ถ้าใครตกลงไปแล้ว ไม่แทบประดาจะตาย เป็นทุกข์มากอย่างนั้น กามะกามโมกามทั้งหลายเปรียบเหมือนกำมือเข้าเหยียบดอกเท่านั้น อ่าน้อยนิดเดียวกามะกามโมเปรียบเหมือนนอนฝันว่าได้โน้นได้นี่ แล้วมันก็หายไปเท่านั้นไม่ได้อะไรตื่นขึ้นแล้ว กามะกามโมเปรียบเหมือนกันกับว่า คมหอกและคมดาบถ้าใครไปลูบคำจับต้องมันก็บาดปวดร้าวทางกาย อันนี้สันใดกามะกามโมกามทั้งหลาย เปรียบเหมือนไปหอกไปดาบถ้าใครถูกทุ่มแทงเข้าไปแล้วปวดร้าวทั้งกายทั้งตัว กามะกามโมกามทั้งหลาย เปรียบเหมือนศีรษะสารพิษแมลงป่องตะขาบงู เห่าเห่าหอม ทนอยู่ที่ลกถ้าเราไม่พินิจไปเหยียบเขากัดขาปวดร้าวไปทั่วกาย กามทั้งหลายสันนั้นนั่นแหละกามะกามโมเปรียบเหมือนต้นไม้ เออเกิดอยู่ถนนสีแพลง พิงดอกออกผลรสหวานอร่อยดี สัตว์ทั้งหลายมนุษย์ไปบาทางเศรษฐี ก็ขึ้นเขย่ากิ่งก้านยักเย่อไปทั้งต้น นี่สันใดกามทั้งหลายสันนั้น เมื่อบริโภคไปแล้วทำให้กาย สุพลภาพไม่เจริญ ของได้มาจากพ่อแม่สวยงามหนุ่มสาว เมื่อเสพกามไปแล้วก็ลุดละอะไรก็หมดไป นั่นแหละน้ำเนื้อหนังไหลออก เพราะรสชาติดีผลสุดท้ายก็เสียทั้งนั้น ไม่เจริญอันนี้สันใดเป็นอย่างนั้น นี่แหละจงระวังให้ดีอย่าพึ่งล่วงเกินข้อที่เจ็ด ภิกษุ บอกอุตริมนุสธรรม ที่มีจริง แก่อนุปสมบัติ ว่าอย่างโน้นสันได้อย่างโน้นสันได้อย่างนี้สมาธินางวาอย่างนางวาวิโมกขลังวาสดาผลสกิทาอนาคาหัน นั่นแหละ ก็ปรับโทษปากิติ เป็นโทษ ถึงจริงหรือเท็จก็ไม่ต้องพูดอนุปสัมบัน นั่นแหละ เพราะเป็นโทษ ข้อที่แปดภิกษุ สอนธรรมแก่ผู้หญิง เกินหกคำขึ้นไปต้องปากิติ เพราะ อนุญาตให้เพียงหกคำเท่านั้น ถ้าเกินตอนนั้นไปมันจะแปลสภาพ ไปเป็นเรื่อง หนุ่มสาวคุยกันไปนะ เออ และจะพลาดท่าเขานักเข้ากับกามเขา ได้แหละลืมกัน ก้นก้นต่อก้นหนเข้าใส่กันเท่านั้นอ่า จักแล้วเมื่อไหร่ นี่เป็นข้อสำคัญนะ เรื่องกามเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นพระเจ้าจึงให้พูดเกินหกคำขึ้นไป เป็นโทษนี่ข้อสำคัญจำไว้ ข้อที่เก้าภิกษุ บอกอปัตตุชั่วหยาบของภิกษุอื่นแก่อนุปสมบัตินะ ตัวชั่วหยาบได้แก่ปราชิก ปราชิกสี่หรือสังฆาทิเศษสิบสามนั่นแหละตัวชั่วหยาบ แก่อนุปสมบัติ ปรับโทษปากิตีเรียกว่าขายขี้หน้ากัน หรือบอกแก่โยมก็ดี อันนี้ไม่ควรบอก ก็แล้วแต่สงฆ์จะปรับโทษอะไรกันหรอก นัตถิโลเกโลระบะ ถึงเป็นก็แล้วอยู่รับว่าสงฆ์จะไม่ทราบไม่หรอก นี่แหละมันต้องเปิดเผยรู้จริงแน่นอน นั่นต้องเดือดร้อน เชกบทที่สิบ ภิกษุขุดเองก็ดี ด้วยไส้ผู้อื่นขุดก็ดีซึ่งวัฏวิงนาวา ขนยวานเปยละวาน ถึงแผ่นดินนั้น นั่นแหละปั๊มว่าปกติเว้นไว้แต่เหตุสมัยจำเป็น เหตุสมัยนั้นงูกัด งูอสวิตมันกัด รากไม้ตัวนี้รากบักพริกป่า ว่าเป็นเป็นยานะ รากว่านก็ดีหัวว่านก็ดี ไม่มีใครขุดให้เราขุดเองได้ ขุดมาแล้วเพียงว่าฝน หรือกิน ทำลายบำบัดโรคพิษนั้นหาย นั่นแหละเมื่อหายแล้วหยุดต่อไปอย่าเพิ่งขุดอีก อันนี้ข้อสำคัญ ให้บรรลุ อันนี้ข้อสำคัญ หลวงปู่ตือว่าปัทวิงคณะคุณนาคณะปยวาขันนา คู่กันนาเขาน่ะอย่าไปขุดหลวงปู่ตือว่านะ ถ้าไปขุดเป็นโทษ ขุดตามไร่ตามสวนวัดไม่เป็นไรวะ นั่นแหละหลวงปู่ตื้อไม่คลำกำกิน เนี่ยพระเนรไปเห็นด้วยโอ้หลวงพ่อมันผิดผิดบ่ผิด ขุดดินขุดสวนอะไรก็เลยเออถ้าผิด อย่ามาอยู่กับค่อยนะไป ไปอยู่ที่อื่นไล่หนีเลย แต่หลวงปู่ตื้อท่านทำได้ นั่นแหละข้อสำคัญ อันนี้ก็เราจะเพิ่งไปถือ ถือผู้งดเว้นผู้ดีเดีย เพียงว่าจิตใจของเราไม่มีกำลัง ทำลงไปแล้วเสียเป็นเหตุเศร้าหมอง นี่จงตั้งใจรักษาระวังไว้ให้ดี อย่าพึ่งล่วงเกิน นี่นะมุสวาทวรรคสิบสิกขาบทอธิบายเป็นอย่างนี้ ทุกท่านไม่ได้ยินได้ฟังแล้ว จงตั้งใจงดเว้นรักษา อย่าพึ่งล่วงเกินอย่าได้ประมาท เพราะจะทำให้ไม่ดี ภูตคามวรรค เอาต่ออีกไหมเนาะ บางทีก็ผมร่างกายมันจะพลาดนะ วิบัติชิบหายเกิดขึ้นนานาเสด็จทุกปีไม่จบ เพราะเก็บไข้ได้ป่วยก็เลยหยุดเลิกกัน พุทธคามวรรค สิกขาบทที่หนึ่งภิกษุทำของเขียวแค่จากที่ ของเขียวได้แก่หญ้าใบไม้ต้นไม้ นั่นแหละเขียนจากที่ ปากิตีพระโทษปากิตี พื้นภูตคาม พืชคามพืชคามพิษคาม สามอย่างนะ พืชคามได้แก่ผลไม้ หัวผัก บัวผักเทียม หัวขาหัวขิง อะไรผักหนอกผักอีเลิศ ผักบุ้ง อะไรหมากพริกสุกมะเขือสุก มันจะปลูกเป็นอยู่นะ มันใจแล้วเราก็ทำวินัยกรรมเสียก่อน อีบัง กับอียังกะโลหิ เอามา ว่างไหนก่อน ลืมเนาะ กัปปิยะพันเต มันก็ได้อย่างนั้น ควรเลยควรแล้วครับกินได้ พิษคาม แปลว่าสลายนะไม่ใช่แหนจอกแหน จอกแหน เราไปทำเขียดที่ เขา จับขึ้นบนบก นี่แปลว่าทำลายของเขียดที่ตายแล้วก็ปรับโทษ นั่นแหละ แล้วเดินไปในน้ำไปเหยียบ ถ้าไม่ขาดเขียนที่ ก็ไม่ปรับโทษเพราะเจตนาทำให้อยู่ในน้ำ ไม่รู้อันนี้ข้อสำคัญ นั่นแหละ จำไว้ ข้อที่สาม ภิกข้อที่สองภิกษุประพฤติอาจารย์ ทำอะไรประพฤติอาจารย์ตีกันปั้มกัน เล่นมังม่าหลังโปกวิ่งเกี้ยวขี้หลังกัน เล่นมีของน้อยๆมาแก่เล่น นั่นแหละแก่เล่น อย่างนั้นทำเป็นฆราวาสญาติโยม รีบสง เรียกตัวมาถาม ซักไล่ไต่ถามแกล้งพูดก็เปลี่ยนก็ดี นิ่งเสียไม่พูดก็ดีนะ ปรับโทษปากิตี นี่ข้อสำคัญ มันเรียกว่าประพฤติอาจารย์อย่าเพิ่งกระทำไม่ดี เป็นเรื่องเศร้าหมอง เลิกละเรียนมัก เสียกินหมู เรียนมักอะไร มักลุกมักสการ นั่นแหละ ก็ผิดทั้งนั้น อย่าพากันเล่นอย่าพากันกระทำ เป็นเรื่องของกิจวัตรฆราวาสญาติโยม ไม่ใช่เรา ของพระจะทำอย่างนั้น เป็นเหตุเศร้าหมอง ข้อที่สามภิกษุ ติเตียนภิกษุอื่นภิกษุกร ที่สงฆ์สมบูรณ์ทำกิจสงฆ์แล้ว ติเตียนเปล่า ถ้าทำกิจสงฆ์ชอบอยู่ติเตียนเปล่าสงฆ์เรียกตัว ประชุมตัดสิน ปรับโทษปากิตีนะ เห็นเขาได้ดีตัวก็เจ็ดแค้นแน่นใจทนมาได้ นี่แหละ เขาดี เป็นผู้ไม่มีคติธรรม ตั้งตนในศีลธรรมดีงามสงฆ์ไว้ใจทำกิจสงฆ์ทำไปแล้วก็ไม่ผิดไม่พลาดอะไร ได้แหละ นี่พระกุมารกัสสปะ เป็นคนทำกิจสงฆ์ครั้งพุทธกาลนะ นั่นแหละ พระอื่นไปติฉินนินทาว่าไม่ดีทั้งนั้น ก็เลยปรับโทษผู้ติฉินนินทานั้น นี่แหละเมื่อสงฆ์ได้สมมุติแล้ว เราจะไปล่วงเกินและทำลายไม่ได้เพราะกิจทั้งปวงพระองค์เจ้า ยกให้สงฆ์ทั้งหลายนะ เป็นผู้ บริหารสำเร็จมุ่งอย่างทุกอย่างเพราะสำเร็จเพราะสงฆ์นั่นแหละ ข้อที่สี่ ภิกษุ สมณเณร เอาเสียศาสตร์หมอนหมุนเตียงตังฟูกเก้าอี้ ของสงฆ์ไปใส่วางที่แกงแกงแต่ลมไม้ก็ดี ใส่แล้วลุกหนีไปเสียที่อื่น ไม่เก็บเองก็ดี ไม่ใช่ภิกษุอื่นเก็บก็ดีไม่มอบหมายแก่ พระเณรอยู่ที่วัดก็ดีปากิติกินหัว ข้อที่ห้าภิกษุ สมณเณรเอาที่นอนนอนของสงฆ์เสียศาสตร์หมอนหมุนไปวางนอนที่กุฏิสงฆ์นั้น เสร็จแล้วจะลุกหนีไปเสียไปเสียที่อื่นไม่เก็บเมี่ยนก็ดี ไม่ทำสะอาดเรียบร้อยไม่มอบให้สมภารจังหวัดก็ดี ปากิตินะข้อนี้จำไว้ ถ้าเราไปเวกไปพักวัดโน้นวัดนี้ สมภารเจ้าวัดพระเณรเขาต้อนรับเอาเสียศาสตร์หมอนหมุนต้อนรับให้เราใส่แล้ว เราใส่ไปนานสามสี่วันหรือเจ็ดวันก็ดี เราจะหนีไปสู่ที่อื่นนั้น เราต้องเก็บเมื่อนให้เรียบร้อย ทำสะอาดเรียบร้อย มันจึงพ้นภัยแล้วไปมอบกุฏิให้สมภารจวันเก้ากับผมขอลาไปเรียกที่อื่น ขอมอบกุมอบกุฏิและเทียบกับขานให้ อันนี้แปลว่าเรา เรารู้ธรรมรู้วินัย นั่นแหละรักษาตนปลอดภัยนี่ข้อสำคัญจำไว้ มาตั้งวัดที่นี่พระมาจากสำนักอื่นหลายๆนั่น มาพักสี่ห้าวันหกเจ็ดวันลาไป ให้พระเณรไปดูกุฏินั้นแม้ เสียศาสตร์หมอนมูลเต็มอยู่กระจัดกระจายเว้นหมอนนอนชาวบ้าน เหมือนแม่ลูกอ่อน ไม่เก็บเมียนเสียเลย อันนี้หมายความว่าพระเณรเหล่านี้ ครูบาอาจารย์อ่อนในพระวินัยสิกบทนี้ นั่นแหละ แล้วมาแนะนำคำสอนกัน ได้พระเหลียงปกหลังก็ ทำท่าทางว่าดีถูกดีเลิศประเสริฐอย่างนั้นแหละ อ่านั่นแหละ ซื่อเท่าช้างล่างเท่าแมว เหมือนฟ้าร้องฝนไม่ตก นี่แหละบวชเป็นบุญเป็นกุศลก็เลยเป็นบาปไม่เรียบร้อยใช่ไม่ได้อันนี้ข้อสำคัญ จะรู้ว่าสำนักโน้นสำนักนี้ เคร่งครัดในภาวนาเรียบร้อยดีรู้จักกาลการสมัยนั่นแหละที่มาพักวัดเรานะ อันนี้ข้อสำคัญ ข้อที่เจ็ดภิกษุ หรือว่ากุฏินี่มีผู้อยู่ก่อนแล้ว ข้อที่หก แกล้งไปนูนเบียดด้วยคิดว่าให้ผู้อยู่ก่อนนะครับแค้นใจ แล้วก็หลีกหนีไปเองนะปากิติกินหัวมันไม่ใช่กิจของพระจะทำอย่างนั้น นั่นแหละ ทำไม่ได้เห็นแล้วก็อย่าเพิ่งไปเบียดเบียนให้อยู่ตามชอบใจ มันไม่อดหรอกมันไม่มีก็อยู่ใต้ร่มไม้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ข้อสำคัญ ข้อที่แปดข้อที่เจ็ด ภิกษุโกรธเคืองสุดไล่ สุดลากไล่ฆ่าตีภิกษุก่อน ออกจากกุฏิสงฆ์นะ ฆ่าตีด่าว่าสุดไล่ลากออก อันนี้ปรับโทษปากิตีเป็นวิสัยคนชาวบ้าน เป็นโทษใหญ่อย่างสัพพุกะเปรตเป็นเปรต ไปสุดไล่ให้พระ ลงหนีจากกุฏินะ นั่นแหละลากคอลงมานอนที่ล่าง ผลสุดท้ายสมุกะซาดหลังมาได้เป็นเปรตนอนใต้ร่มไม้ใส่คา อันนี้เป็นบาปอย่างนั้น อย่าพึ่งกระทำอย่าพึ่งล่วงเกิน เราทั้งหลายรู้แล้วไม่ดี ข้อที่แปดภิกษุนั่งทับก็ดีนอนทับก็ดี ซึ่งบนเตียงหรือตังอมิทับดึงไม่ตึงไว้ให้แน่น ที่เขาวางไว้บนนั่งร้านที่เก็บของในกุฏิสงฆ์นะ เห็นแล้วไปนั่งทับนอนทับมาได้มันจะหักแพ้ ให้ตึงไว้ให้แน่นเสียก่อนจึงขึ้นนั่งอันนี้ข้อสำคัญจะพ้นโทษจำไว้ ข้อที่เก้าภิกษุรู้ว่าน้ำมีตัวสัตว์ โยงแมงงแงง เอาไปลดหญ้าหรือดินนะ ปากิตีกินหัวขาดความเมตตาขาดความฉลาด ต้องกรองน้ำ ดีแล้วมันเอาไปวางไว้ บ่อน้ำที่ใดที่จะปลอดภัยพ้นจากความตายของสัตว์นั้น ช่วยเหลือชีวิตของสัตว์ เราจึงจะปลอดภัยจึงจะมีไม่มีโทษ อันนี้จึงใส่ได้ ข้อสำคัญนะ ข้อที่ ข้อที่เก้าเนาะข้อที่สิบภิกษุ สร้างกุฏิ โบกด้วยปูนและดินก็ดี เพิ่งก่อโบกสามชั้นเท่านั้น ถ้าจะโบกเกินก็นั่นไปนะ ต้องปฏิเต ครั้งพุทธกาลกุฏิ อยู่ริมวัด กุฏิอยู่ริมวัด ใกล้กับนาพราหมณ์นะ ภิกษุทำไม่มีประมาณ บอกหลายชั้น มันหนักทนไหวก็หัก จะเข้านาพราหมณ์หมดหมด นี่ พราหมณ์ก็มากราบทูลพระเจ้า พระเจ้าเรียกประชุมสงฆ์ตัดสิกขาบทนี่โอม มันเกินกำลังไป นั่นแหละบอกได้เพียงสามชั้นนะนี่ ปูนหรือดินนั่น มันจึงเสานั้นจะขับไหว มันจึงไม่คนล้มนี่ข้อสำคัญนะ อันนี้ ภูตคำวรรค ก็จบเพียงข้อนี้ อธิบายสองสิกบทเนาะ ทางมุสวาทวรรคสิบสิกบท พุทธคำวรรคก็สิบสิกบทเป็นยี่สิบสิกบทพอดี นี่ศีลอธิบายเป็นอย่างนี้ท่านทั้งหลายจำไว้ นี่เหตุที่ผมจะอธิบายได้พูดได้ จำได้นะ ปันได้แต่ก่อนทุกวันนี้ปันไม่ได้ได้หรอกแต่ว่ามันลมอ่อนเสียงก็อ่อน ไม่ไหว สู้ไปได้ก็เลยให้ผู้หนุ่มแข็งแรงปันเท่านั้น นั่งฟัง ปันได้แปลได้ทั้งหมดนี่ข้อสำคัญเพราะเหตุใด เพราะความสัตย์ความจริง ความมั่นความขยัน พอใจ ในการทรงทรงจำพุทธวจนะ ว่าเป็นบุญใหญ่หลวง พอใจศึกษาท่องบนศาสนาใด ข้อหนึ่งข้อสองว่า เราเป็นพระหนุ่มน้อย ต่อไปจะเป็นพระใหญ่เป็นหัวหน้าเขา เราไม่ได้ ฟันก็ไม่ได้แปลก็ไม่ได้ เราก็ไม่รู้เสียก็บ่ได้แปลว่าอย่างไร นั่นแหละพระเณรเขามาศึกษาเราก็ไม่รู้แหละ ก็ไม่รู้แหละ ใส่มาได้ผลสุดท้ายเป็นโมฆะ อะไรโง่เขาใส่ไม่ได้ นี่ผมเองก็นึกอย่างนั้นแต่ก่อนนะโอ้ เราก็นึกใส่ไฟฝันว่าจะสึกไม่ใช่หรอก ถ้าบุญมาวาสนาส่งมันก็ไม่ได้ถึงนะ ต้องท่องบนศาสนาให้มันได้ นี่เป็นของสำคัญครูบาอาจารย์ท่านสอน ต้องเอาให้มันได้ทำไร เมื่อได้เป็นสมบัติของเราอันนี้เลิศประเสริฐแท้ ต่อไปเราก็จะไม่เก้อเขินเมื่อได้เป็นใหญ่เพี้ยนมนุษย์ทั้งหลายนั้นเพี้ยนภิกษุสามเณร อันนี้พระเณรทั้งหลายก็ไม่เก้อเขิน เพราะเราอธิบายให้ฟังได้ นี่อธิบายเฉพาะข้อข้อหนึ่งเท่านั้น นี่ฉะนั้นท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้ว จงโอปนายโกเข้ามาไว้ใจนำไปประพฤติปฏิบัติ อย่าเพิ่งทำตนเหมือนหลวงพ่อไม่ไผ่มาเขียนะ เดี๋ยวจะเกลียดขี้ควายเนาะ เกลียดควายไม่ดี บรรยายธรรมวินัยมาวันนี้ ทั้งผู้ฟังและผู้อธิบาย ขยายเนี่ยความนั้นผิดพลาด อักขระเพียรชนะพระเอพระเอพระหูพระสูตรพระวินัย อย่างไรนั้น ขอพระพุทธเจ้า พระธรรมและอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายจงอโหสินำเสียซึ่งโทษ ไม่ฟุ้งค่าทั้งหลายเป็นบาปเป็นกรรมขอความสุขความเจริญ จงเกิดมีแก่ฝูงข้าทั้งหลายต่อไปนะกาลการบัดนี้เทิน